โอ้
มันมีอะไร
แตกแล้วใกล้มันสิมัน อ๋ออ๋อ วินวินวิน
ดีมคิด ดี
สวัสดีค่ะวันนี้ ดรีมคิดส์เจอนี่ นะคะเราจะมาทุบกระปุกกัน ตัวนี้พอดีวันก่อนไปเห็นใน Facebook นะคะเขาเอารูปมาให้ดูว่าทุบกระปุกออกมาแล้วเงินมันขึ้นรานะคะเงินแบงก์มันขึ้นรา
เจ๊อีกอีก คือไงล่ะ
ใช่ เพราะว่าในไปดูในคอมเมนต์นะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเอาไว้ในกระปุกที่มันเป็นแบบบนๆอย่างเงี้ยมันจะเก็บความชื้นนะคะตอนแรกนะคะก็กะจะให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยทุบ
มีอันนู้ด้วย
ใช่เอาไว้หยอดเงินใช่ไหมครับตอนนี้เราก็เลยจะมาทุบกันเลยเราจะมาช่วยเหลือเงินกันของเรากันเพราะว่าของเขานะคะใส่ไปแค่หกเดือนก็ขึ้นราแล้วของเราปีกว่าจะสองปีละเดี๋ยวทุบเลยมันจะเสียงดังหรือเปล่านะค่อยทุบนะวินแหวกอย่ามาใกล้นะพี่เกลไว้ก่อน
ใช่ เยอะเยอะ
ทุบมาแล้ว ตรงนี้ดีกว่า โอ้
มันมีอะไร
แตกแล้ว
เจ็บ
มามาดูกันมาดูกันตรงนี้ตรงนี้
มันมี
วินอย่าเพิ่งใกล้มันสิมัน อ๋อ วินวินวินเดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเคลียร์เงินกันเนาะ วินอย่าเพิ่งมาจับนะเดี๋ยวมันจะเจ็บ โอเคโอเคเดี๋ยวมาเอาออก เดี๋ยวมาเก็บเคลียร์พวกนี้ก่อน โอ้โหมันก็ใกล้เต็มแล้วเนาะ มันใกล้เต็มแล้วเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวมาเอาพวกนี้ออกให้ วินวินเก็บเหรียญเหรียญใส่นี้ได้ไหม
โอเคก็ต้องได้
เก็บเก็บแบงค์แบงค์อ่ะเอาหยิบหยิบอย่างนี้นะใส่อย่างนี้นะโอเคไหมอ่ะหยิบให้มาหน่อย
เอามาเก็บมาดู
เดี๋ยวมาโดนพวกนี้นะเดี๋ยวมันเก็บ นี่หยิบตรงนี้ก่อนหยิบใกล้ๆก่อนหยิบแบงค์ใกล้ๆก่อนเนี่ย เดี๋ยวมาจะเก็บพวกนี้ออกให้อ่ะโอเค วินเก็บใส่นี่เลยอ่ะ โอ้โหเหรียญเราเยอะมาก
อะไร
เหรียญเราเยอะมาก
มันมี
เงินเราไม่ขึ้นราด้วย ดีใจอ่ะ
ไม่ได้
ดีใจ
มันไม่มี
วินวินวินเก็บพวกนี้ก่อนครับมีใบเสร็จด้วย มีใบเสร็จด้วยนะ เราหยอดใบเสร็จด้วย
มันไม่ย้อนด้วย
อ่ะ
มันไม่เอาอีกอยากเอาอีก มันไม่อยากเอาอีก
โอเคเดี๋ยวเราจะแยกเงินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงว่าเรานับกันได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังแยกเหรียญนะคะเอาเหรียญสิบก่อนเหรียญสิบก่อนอ่ะวินหาเจอไหมเหรียญสิบอยู่ไหน
นี่
โอ้ยเหรอเอาเก็บไว้นู่นเลยขอบคุณครับใช่แล้ว
นี่ ไม่ได้
โอเค
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ไม่อยากอะไรเนี่ยเอามีอันนู้ด้วย
โอ้ย อันนี้อันนี้เหรียญอะไรครับ อันนี้เหรียญอะไรครับพอขอดูหน่อย
โยนไทเกอร์
เหรียญไทเกอร์
ใช่
เฮ้ยเขาเป็นรูปดอกไม้ต่างหากล่ะวิน
อะไร
อันนี้เหรียญตอนตอนไปเที่ยวเราไม่ได้แลกคืน
จะไป
ทูดอลลาร์ ทูดอลลาร์ฮ่องกง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเหรียญแปลกๆนะคะ
เฮ้ยมาไหม มาไหม
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแลกแยกเหรียญนะคะ ไปเป็นช่องๆใช่ใช่
มามีมามีมีอันนี้ด้วย
เฮ้ยเอามาเก็บไว้นี่ อันนี้เป็นแบงค์แบงค์เราแยกไว้แล้ว อันนี้เป็นแบงค์นะคะแบงค์ที่เราแยกไว้ตอนแรกนึกว่าแบงค์จะเยอะกว่านี้สิ โอเคมันเหรียญเราเยอะจริงๆไม่น่าหรอกมันหนักมากวินเดี๋ยวมันเสียงดังครับ นี่นี่แยกช่วยป๊าหน่อยนี่เอาเนี้ยเหรียญสิบใช่ไหมเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนแยกเสร็จเนาะปิ้งโอเคค่ะ เราก็เอาเงินของเราออกมาแยกแล้วนะคะ
อันนั้น
ตรงนี้เป็นเงินแบงค์นะคะเงินแบงค์อันน้อยนิดของเรา แล้วก็ตอนส่วนมากจะเป็นเหรียญนะคะ
ไม่ มัน
เหรียญบาทเยอะสุดนะคะ
มันอันด้วย
ตรงนี้แบ่งเป็นเหรียญสิบเหรียญห้าแล้วก็เหรียญสองบาท ตัวนี้เป็นเหรียญแปลกๆนะคะ ที่เรา เหมือนไม่ได้แลกคืนนะคะ เหรียญแปลกๆไหมวิน
แต่เปียกเลย
ตอนนี้เราเรานับ
มันน่าเลย
มันยังไม่เน่าครับ ตอนนี้เรานับเฉพาะเงินแบงค์นะคะ ได้ประมาณ ประมาณเกือบเก้าพันนะคะ แล้วก็ไม่ถึง ขาดนิดหน่อยขาดนิดหน่อย ส่วนพวกนี้ตอนนี้ดึกแล้วยังไม่ได้นับนะคะ เดี๋ยว ไม่รู้จะนับหรือเปล่า
หนูจะทำจี
โอเคค่ะ ที่เราทำคลิปมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือ
ไม่หนูจะจะ
เราจะมาดูแบงค์ว่าแบงค์เราขึ้นราหรือเปล่า แบงค์เราก็ยังสวยงามดีไม่ขึ้นรา
มามี มามี
อันนี้คือซากที่เราทุบนะคะซากที่เราทุบอินดูอินดูปกติเราเอาเงินใส่อย่างนี้ใช่ไหม ตัวนี้เป็นซากที่เราทุบออกมา โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สาม
ดรีมคิดส์เจอนี่ก็ขอลากันไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
มามีมามีมามี one two three four five
ซิ บ๊ายบายไหนครับปิน
บ๊ายบาย
Later.
โอเคค่ะ นี่เป็นเงินที่เรานับออกมาแล้วนะคะ แยกออกเป็นเหรียญเหรียญ อันนี้เหรียญสิบครับ เหรียญห้าค่ะ เหรียญห้า แล้วเหรียญสองบาทกับเหรียญบาทยังไม่ได้นับนะคะ นับแค่เหรียญสิบเหรียญห้าแล้วก็เป็นแบงค์ เดี๋ยวเหรียญพวกนี้เราก็จะเอาไปแลกที่เซเว่นนะคะ ถ้าเซเว่นไหนกรุณาให้แลก ก็เดี๋ยวแยกเป็นซองๆค่ะ ไปไปแลกเขาให้นับง่ายๆ
ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยการกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ